สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมวันนี้ก็เอารถมาปะยางครับ ฟาดเคราะห์ไปดิ <laughs> ฟาดเคราะห์ไปดิครับ รั่วมาจากวัดครับ แล้วก็ขี่บดมาเติมลมที่บ้านพี่ชาย แล้วก็มาปะครับแต่ถ้าเติมลมอย่างเดียวก็ขี่ไปยังไงก็แบนอยู่ดีครับ ยังไงก็ขี่ไม่ถึงชลบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านนอกครับเราอยู่ในไพศวรรค์อยู่เลยครับยังไม่ได้ออกจากไพศวรรค์ นู่น มีรถดำมาอยู่เนี่ย นี่สังเกตเห็นรถดำนะครับ
อันนี้เข้ามามอไซค์
โอ้รถดำรถดำ อ๋อเข้ามาเทดินตรงนี้ครับข้างๆไร่มัน ตอนนี้เราอยู่ ร้านอะไรนะ
วันนี้มันเป็นวันหยุด
ช่างก็ถอดได้ไหมนั่นช่างก็ถอดได้ไหมนั่น ปุ่ม แข็ง ถอดออกมา
เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ครับตัวเช็คอะไรครับ
อ๋อ ไม่ได้ไปหาเพิ่นบอก
ดูดุมครับ
อ๋อก็ไม่ได้ไป
โอ้ สังเกตจากลูกยาง <laughs> เมื่อวานนี้นักเต้นรุ่นป้าแหละ <laughs> ระดมเป็น10ดูเต้นก็ยังจนติดที่นั่นนะ ไม่ได้วาวคัสซีครับเพราะว่ามันยังไม่ต่ำมากครับ เพราะว่าคันนี้ไม่ได้วาวครับโหลดไม่ต่ำมากครับ นี่ครับมีครบทุกอย่างครับ ทั้งน้ำมันเครื่องจาระบีแล้วก็ แบตเตอรี่แล้วก็ น้ำกันแบต ก็ทางสีนะครับ นี่ครับเบอร์ยาง นี่ครับ 45/90 50/90 50/100 60/90 60/100 70/90 80/90 ก็มีนะครับ มีหลายเบอร์ครับ นี่ครับ มีครบทุกอย่างครับ อันนี้เป็น50/100ลายไฟนะครับ ตอนนี้ผมใส่ลายวิงทุกล้อนะ แต่ว่าผมจะใส่ยางเบอร์ดีนะครับ ผมว่ามันเล็กไปมัน เอาไม่อยู่ นี่50/90ครับ เนี่ยเอาแบบนี้แหละลงตัวครับ แล้วก็50/100นี่ทรงสวยครับ เดี๋ยวขอบเดิมผมก็จะสั่ง ซื้อไอ้50/100แล้วก็60/90ใส่ขอบเดิมครับ
หัวย่างแล้ว
แล้วสรุปยังไงครับ เป็นยังไง
ยางบวม
ฮะ ยางบวม ขี่ยังไงให้ยางบวมครับเนี่ย เติมลมเกินหรือเปล่า ไม่ใช่แบบนั้นครับ
เดินมาหลายปีแล้ว
เอาไปแช่แล้วปะมันไม่ได้ผลครับ เราต้องไปเปลี่ยน นู่น แถวห้วยยางนู่นครับ ออกจากโพไซไปนู่นนะครับ
เป็นยางเปอร์เซ็นต์ เป็นนาเป็นยางไฟแดงเขาก็เปลี่ยนออกให้
น็อตล้อสีม่วงนะครับ ไม่ใช่น็อตล้อสี ถ้าอยากจะใส่น็อตล้อสีก็ต้องไปเปลี่ยนแม็กครับ
รถไฟที่นี่เก็บเบิด
ป่าแล้วไม่ได้ผลครับ เราต้องไปเปลี่ยนอย่างเดียว เพราะว่ายางมันบวมครับ อู้ ปวดไม่เบาเลย
ให้ไปหมดแล้วเธอจะมาขอแต่เราเธอไม่มีตังค์บ่ฮือ